ขับ Forza อยากจัดชุด Brembo CNC หน้าหลังต้องเตรียมงบเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ Motofiix พาไปดู วันนี้เรามีเคสตัวอย่างมาให้ดูกันครับ กับ Forza สามร้อยห้าสิบ จับชนกับเซต Brembo CNC ซึ่งปั๊มหน้าเนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็นตัว สี่ pot หูชิด CNC หรือที่เรียกกันติดปากว่าหูชิดซิ่งนั่นเอง เป็นงาน CNC ทั้งชิ้น น้ำหนักเบา ทนความร้อนสูง มีราคาอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาเป็นปั๊มหลัง ลูกค้าก็เลือกเป็นตัว สอง pot CNC ด้วง ลูกสูบ สามสิบสี่ มิล ตัวเล็กกระทัดรัด แต่คุณภาพไว้ใจได้เลยว่าเอาอยู่แน่นอน มีราคาอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เช่นกันนะครับ แต่ถ้าจ่ายเป็นเงินสดรับส่วนลดไปเลยครับ สามเปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นของ Brembo เลยนะครับ หรือใครที่สนใจผ่อนก็สามารถผ่อนได้ไม่มีปัญหา และนอกจากงาน CNC นะครับเราก็มีตัวอื่นจำหน่ายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นปักข้างเทา ปักข้างดำ สี่ pot ตัวลายธงชาติ เราก็มีจำหน่ายนะครับ ขอย้ำอีกรอบนะครับว่าจ่ายสดลด สามเปอร์เซ็นต์สามารถติดต่อสอบถามเราก่อนได้เลยครับ และเซตนี้ก็ปิดจ็อบเป็นที่เรียบร้อยในราคาสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
Artlist dot io.
บาท หากใครที่สนใจสามารถเข้ามาสัมผัสสินค้าจริงได้แล้วนะครับ ที่ Motofiix ทั้ง สาม สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัยสามสิบสี่ หรือซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าร้าน ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ